จะมาเล่นเกมกัน นั่นก็คือเกมต่อเพลงบทลงโทษขนมปังฟาร์มเฮาส์กินกับน้ำปลาร้าค่ะ
แบบสวีท
กูจะอ้วก
ให้ ทำไมให้ไอ้บ้านนานวลน้องไอ้ต้องกลับคืนมา วันหัวแหวน
ยากไอ้
เธอหยุดกันอย่างนี้เลยเหรอ
ร้องใหม่เลย
คือเราต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม
เริ่มใหม่แล้วเขาบอกด้วยว่าห้ามรอลิง สวัสดีครับผมสวัสดี MB Official นะครับผมวันนี้เรามีเกมมาเล่นกันไหนๆก็
ค่ะ ใช่
work from home แล้วโอเคคุณชินเข้าเลยครับ
มาเหรอ
ให้คุณพูดไปก่อน
การที่เรามาเป็นคู่เนี่ยเพราะว่าอะไร
ใช่
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน นั่นก็คือเกมต่อเพลง
เนี่ยเราเคยต่อมาแล้วก่อนอันนี้คือเราแข่งกัน2คนแล้วเรารู้สึกว่าเรา2คนเนี้ยเก่งมากเราก็เลยอยากหาคนที่แบบเก่งกว่าเรา
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวกล้าพูดอ่ะ
ฮะ เอ้ยไอเรื่องเก่งๆแต่แพ้กินพริกตอนนั้นอะ เออ
อ๋อโอเค
แค่นั้นเอง
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยบอกเลยว่า
บอกเลยว่ามึงมาเข้ามาเลยก็ได้ chinnebell
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่บอลครับแล้วก็พี่หมวยครับแล้วก็
น่ารักน่ารักใครอะ
ครับน้องแพทครับ
แพทเหรอเฮ้ยแป๊บนึงนี่สัมภาษณ์อยู่งาน
เฮ้ย เดี๋ยวไม่ทันเคอร์ฟิว
โอเคเคอร์ฟิวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวอธิบายกติกาก่อน
มาอธิบายกติกาก่อน
กา
กติกาก็คือต่อเพลงเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2ทีม
สองทีม
อันนี้คือทีมเดียวกัน1และพี่ชินกับ
เปลี่ยนคู่ได้ไหมขออยู่คู่เขา
ได้เอาดิ
เฮ้ยอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
โอเค อ่ะแล้วก็น้องแพตตี้
ทำไมอยู่แล้วมึงดีมีอ๋อได้ ตอนเลยพูดเลย
แล้วก็น้องแพตตี้คู่กับพี่ชินซึ่งคู่ไหนไม่ได้ภายใน5วิอันนั้นก็คือ
แพ้เล่นกัน3ครั้งใครได้2ก่อนคนนั้นชนะ
แล้วก็คนที่แพ้มีบท
พูดไปมิลลี่พูดไป
แล้วก็คนที่แพ้มีบทลงโทษด้วยบทลงโทษนั้นก็คือขนมปังฟาร์มเฮาส์จุ่มกินกับน้ำปลาร้าค่ะ
กับ แบบสวีทนะแบบแนวคู่รักก็คือแบบ
กูจะอ้วก
ให้ป้อนให้อะไรเงี้ย
ยา
พี่ชินมั่นใจแล้วว่าตัวเองจะชนะใช่เหรอ
ชนะอยู่แล้วนะ
แล้ว อ่ะมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ว่าเราจะชนะ
ไม่เลย
จริงไหม
<laughs> เป็นไงทีมครูอ่ะยอมแพ้แต่ต้นเกมแล้ว
จริงเหรอยอมนี้เลยเหรอ
เออ
มันต้องมีทั้งนี้แหละอันนี้อาจจะเขาจะอาจแบบอ่อยก่อนบอกหลอกผม
โอเคอ่ะ
เขาอาจจะไม่ธรรมดา
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนเพลงไทยที่ร้องล่าสุดเพลงอะไร
ไม่อะฟังแต่เพลงอังกฤษ
แล้วสากลก็ได้
มึงตายแน่เจอกูสากลขึ้นมามึงหงายท้อง
โอ้ได้หมดมาสากลกูก็ได้
A B C D E F G
ถ้าเกิดสอเสือสมมติว่าสอเสือสากลก็แบบสเตย์อย่างเงี้ย น้ำก็ถือว่าแบบสัก
อะไร
โอเค
ก่อนเริ่มเกมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามช่องพี่ chinnebell ด้วย
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เฮ้ยจบไวไปยังอ่ะ
มาแล้วเลยเป่ายิงฉุบใครชนะได้เริ่มก่อน
ถูกทุบนะ
สามทีโอเคเข้าใจ
โอเค จบ
เราขึ้นก่อนเราขึ้นก่อน
Round one.
ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ฉันจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันชอชิง
สอชิง
ไป
ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังมันทะลุถึงหัวใจ เธอจะให้ฉั
โอ้โห
นมีชีวิต
ยังมีต่อ
ต่อไปยังไง
อย่างไรหรือเปล่า
ไม่มี มอมะ
เฮ้ยมันหยุดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
มาทำไมให้ไอ้บ้านนานวลน้องไอ้ต้องกลับคืนมา วันหัวแหวน
ยากไอ้สัตว์
เธอหยุดกันอย่างนี้เลยเหรอ
วันที่เธอเดินจากฉันไป ปอปา
ไป ไปลงนรกสักเธอที่รักอันฉันจะลงโทษเธอทอทง
เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเราจำภาพเธอที่ไม่
อ๋อพี่โอมา
น้ำตามันจะไกล
โอ้ยไก่บีบปะเนี่ย
ออกมา
มีเมียแล้วไม่เอามีเมียน้อยไม่เอา มีเมียหลวงไม่เอาออ่าง
5 4 3 2
อะไร
เฮ้ยเขาบอกไว้
ก็ยอม
ยักษ์ไหลวิ่งไหลยักษ์เล็ก
เล็กอ่ะยักษ์เล็กวิ่งไงยักษ์ใหญ่
ยักษ์เล็กวิ่งตาเลิศไปยักษ์เล็กวิ่งตาเลิศไปถึงละนองละยองยะลาถึงละนองละยองยะลา
รอลิง
ลอลิง
ผมแฟนมึง
ลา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  in the morning
ลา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  มึงมาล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 า ได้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 เขาเข้าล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 า
นอนหนูนอนหนู
นานกว่าจะทำใจ
ช่วยหน่อยดิ
กว่าจะเรียนรู้
เป็นอย่างไร
รอเรือ
รอเรือ
3 2
รักเธอจนหมดทั้งหัวใจ สิ่งเรานั้นเก็บ
ไว้ค่ะ
ไว้ข้างใน เธอได้ยินไหมคนดี อย่า
โอ้ย
ท้อ
มึงอดร้องเพลงไหนวะ
ขอไข่
3 2 1
รอบแรกพี่ชินได้ค่ะ
กูเหนื่อยตรงที่แบบไอ้จะจบแม่งไม่จบ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยแม่งเงียนร้องคาราโอเกะอย่างไหนวะ
แต่เนี้ยคือลงแบบนึกจะลงก็ลงเลยอะไม่ทันได้จบประโยคของเพลงนั้น
มันเหมือนจบแต่มันไม่จบด้วย
ก็ผมนึกเนื้อเพลงไม่ออก
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าผมนึกเนื้อเพลงออกผมร้องไปแล้วขอบคุณนะที่อ่อยให้ผมขอบคุณ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
แต่ว่ารอบนี้พี่ได้พี่ต้องเริ่มก่อน
เดี๋ยวผมเริ่มก่อน
เฮ้ยเอาไป
เธอจ้องเวลาดีๆเลย
เราถู
Round two.
ให้แฟนพี่เป็นคนคิดเพลงเอามาเลย
ได้เดี๋ยวผมจะร้องเพลงสากลที่ผมสามารถร้องได้แล้ว
ลองไอ้นี่สิ
ผมคิดว่า
คาเมล่านิคาที
โอ้โห
มานี่
แล้วร้อง
ฟังยิ่งยงเลย
โอเค
อะไรมา
โอ้ย
ดนตรีมาตึงตึง
ไม่ต้องเดี๋ยวเข้าไปเลยก็ได้ ขอแค่เพลงอย่าซ้ำพอ กูจะรู้อักษรไหมเนี่ย
ฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร รอลิงละกัน เอ้ยรอเรือ
รอเรือ
รอเรือ5 4 3 2
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ย5 วิมันเหนื่อยไปมันหนักไป
ก็กูเมื่อกี้กูก็หนักเมื่อกี้
โอ้ยตายเลยนะ
รอบท้ายเอาเท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่เพิ่มบ้าง
เอา7 วิ
อ่ะ7 วิ7 วิโอเคอ่ะเพิ่มให้
รอบสุดท้ายนะคะ
Final round.
เราเริ่มก่อน
เริ่มก่อน
เธอจับ
หายแล้ว
สู้ๆนะเธอ
ครับ
ได้ครับ
เพลงเขมรดีไหม
ไม่
หายเพลงเขมรแล้ว
ที่มันงัดสากลนะเราจัดสากลนครไปเลยไหม
เอาเลย
เฮียมึงจะคิดให้มันคำลงยากๆแล้วมึงจะชนะตั้งแต่รอบแรกเลยเหรอกูเจอขอขวดมากูตายเลยนะเฮียสอสลาอะไรเงี้ยกูเอาคำไหน
เดี๋ยวเจอเจ้าจุฬา
มาเขาเอง
อ่ะได้อ่ะเดี๋ยวไป
I found the love for me darling just drive right in
พีเอสมาด้วย
and follow my lead ก็เท่ากับว่าเป็นลอลิง
อ่ะ
ลอลิงเหรอ
ลอลิง
5
4 3
ลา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 
เพลงซ้ำเพลงมันซ้ำ
ไอ้เหี้ยจำไม่ได้มึงไม่ได้ตั้งกติกา
กูบอกไว้แล้วตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ขอแค่เพลงอย่าซ้ำพอ
เฮียมันรอบใหม่เปล่าวะ
โวค่าให้ไอ้เหี้ยอัลไซเมอร์อะ
ร้องใหม่เลย
ร้องใหม่ด้วย
เออเชื่ออย่ารอลิง
เอาเลยไหม
เอาเลย
คือเราต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เขาด้วย แล้วเขาบอกด้วยว่าห้ามรอลิงดูไอ้เหี้ยของเราได้แล้ว
พร้อมนะ
หยอดหยอดหยอด
เลยนะขอนึกลอลิงก่อนเชี่ยแม่งยากจัดอะลอลิงอะกูยังหาไม่เจอเลย
โอลิมปิกอะจะตีแบดกันแล้วมึงมีอารมณ์แบบรอแป๊บนึงรออารมณ์ผมแป๊บนึง
ลืมเธอลืมเอาลอลิงมาเลย
โอเค
มา
ผมลิขิตบันดาลชักพา
ผ่าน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 
ดนให้มาพบกันทันใด
ได้ได้
ได้ไหมก่อนที่อยู่กันแสนไกลผมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ
ทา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 
เออฉันลอยจะเนื้อคู่
โอ้โห เอาไปเลยไหม
ขอควายขอควาย
ขอควาย
5 4
คนเรามีหัวใจ เลยทำให้มีความรู้สึก ฉันนึกจะทำอะไร
เพลงใครอ่ะ
คิดถึงใจของเธอก่อน ว่าเดือดร้อนหรือไม่
เพลงอะไร
เพลงของซิล
เพลงของซิลเลย
มามา
มามา อย่าดูเวลาคิดในสมองว่าจะเอาเพลงไหน
เมื่อสุริยนต์
เกือบตายแล้ว
ยอยักษ์ อย่าดูเวลาชื่อ
ยังไง
ยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า
ยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือไม่ ยัง
โอ้ย
ใจแค่เพียงคนเดียวรอแค่เพียงคนเดียว ยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ที
มันได้ด้วยเหรอพูดอย่างเงี้ยเอาดี
ได้ให้เขา ทั้งที่รู้เธอมีเจ้าของแต่หัวใจมันจะจองฉันจึงจะย่องยอม ทอทหาร
ทอทหารอะ อย่าดูเวลา
ทำไม คุณนึกไม่ออก
เรียบร้อย มีตั้งหลายเพลง โอ้โหทอทหารที่เพียบเลย ทนอยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือจะน้องจะทนมึงยังได้เลยอ่ะ
อันนี้เพลงล่าสุดเลยนะเนี่ยของสไปซ์อ่ะ
กูคิดถึงทนว่าพี่ไม่มีรู้ตองมาแล้ว
ไม่อีตอนเธอยังพี่
มึงจะเข้ายังเพลงเฮียยังจริงหรือเปล่ายังโอเคครับผมก็ถือว่าแพ้ไปนะครับ
ขอบคุณสำหรับที่ให้ผมมาร่วม
ยังเรามีบทลงโทษนะครับอย่างที่เราบอกไว้ข้างต้นน้ำปลาร้ากับขนมปัง
โอ้แล้วคุณจะแดกได้ไหมเนี่ย
โอ้ยมึงคนนครราชสีมา
ไม่บ้านกูไม่แดกปลาร้า
ใช่เหรอ
ไม่แดกปลาร้ากับขนมปังใครจะกิน มันกินส้มตำมันเข้ามันกินขนมปังได้ไง
มันก็ทำมาจากเนี่ยข้าวเหนียวฮะข้าวเหนียวปุ๊บข้าวเหนียวก็เหมือนข้าวข้าวเหมือนแป้งแป้งปุ๊บเนี่ยเหมือนกัน
เออมึงไปปั่นให้กู
อย่าเลือกอย่าเลือกอ่ะหนูคะเดี๋ยวถือให้เตรียมเสิร์ฟให้แฟนของหนูนะ
ก็เปิดไม่ออก
ก็อย่าให้ผู้หญิงเปิดขวด
ทำไมผู้หญิงเปิดขวดไม่ได้
ไม่รู้ก็มันเปิดมันแน่นน่ะให้แพตตี้
ทำไมผู้หญิงเปิดขวดไม่ได้
ขี้เกียจ
นี่ต้องตอบอย่างนี้
แค่นั้นเอง
เฮ้ย
เนี่ยอยู่บ้านชินเขาใช้ตาเปิด
เหลือเชื่อ
เพราะให้ยายไม่อยู่ก็เลยใช้ตา
เฮ้ยเหี้ยคนตายตัดมาพร้อมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงให้เยอะลงให้เยอะลงให้เยอะ
ปาดปาดหน่อย
ลงให้เยอะ
เดี๋ยวขอชิมก่อนได้ไหม
ได้ไหม
คุณนึกรสชาติปลาร้าไม่ออก
มึงชิมด้านไม่ได้จุ่มด้านนั้นอ่ะ
กูจะอ้วก กูจะอ้วก
กูเพิ่งเคยกินขนมปังที่เค็มขนาดนี้ไม่เคยแดกเลย
อ๋อ ลองดูผมเคยดูในรายการมาแล้วแล้วมันแบบเหี้ยว่ะ
เออมันเหี้ยจริง
เอาแม่
เอาเนี่ยเดี๋ยว
ถ้าหมดแผ่นนี้ก็ปิดจ็อบเลย
ใช่ใช่
รอบนี้แบบขอแบบปะปะนัวๆเลยก็มาปานไม่ไหว
แค่นี้ก็เค็มตายห่าแล้ว
อ๋ออ่ะ
เอาเลยคำใหญ่ๆ
เป็นไงรสชาติ อร่อยพูดว่าอร่อย
อย่าแดกกับขนมปัง ไปทำส้มตำกิน ไอ้เหี้ย
อ่ะคำสุดท้ายคำสุดท้าย
ขอถ่ายได้เลย
ล้างปากก่อน
โอเค
โอเค
ให้มันลืมปลาร้ารสแรกก่อน
โอเคได้
ถ้าไปปุ๊บแล้วเข้าปากพี่บอลนี่ฮาเลย
ไม่ไอ้เพื่อกติกามันต่อไม่ได้
สับบี
กสทช.
ไอ้เหี้ยขยันอ้างจริงๆเลยมึง
โอ้
สุดยอดโอ้โห แล้วหันไปบอกรักแพททีนึง
เตรียมน้ำเลยครับเตรียมน้ำเหรอ
อุ้ยคือแบบกินได้อีกแถวนึงเลยเขาบอก
ขนลุก
โอเค
ร้อย
ความรู้สึกของวันนี้ถามทั้งสองคนก่อนว่ารู้สึกไง
จบ เหมือนง่ายป่ะ
เหมือนง่ายนะ7 วิ
ไม่ตอนแรก5ก่อน
ตอนแรก5
มันเร็วเกินแล้วคือมันเร็วแล้วมันนึกไม่ทันไง
ไม่เป็นไรก็ถือว่า
บางทีสมองแบบประมวลผลไม่ทันบวกกับความโลภกับความเพลงซ้ำกับความที่แบบว่านึกมุกที่จะเล่นต่อไปด้วย
อยากจะใส่อยากจะอย่างน้อยแพ้เลยแต่ฮาคือตลอด
โอเค
โอ้โหมนุษย์แห่งความฮานะมนุษย์แห่งความ
entertain ไว้ก่อน
entertain ซึ่งช่องเขาก็เป็นอย่างนั้น
ใช่
เขาพยายามจะเล่นมุกตลอด
โบบะ
โบ๊ะบะลงจากเรือแม่ทำแบบพี่ผมถือเนี่ยแขนขวาผมชาแล้วแขนซ้ายผมกาแฟแล้วก็ไปตัดต่อช่วยได้ตัดต่อช่วยได้ฮะ
เอาปะ
บูลลี่เขาเดี๋ยวระวังเขาเอาคืน
ไม่ใช่บุรี ผมเป็นแฟนคลับช่องเขา
แฟนคลับ
อ้าวจริงเหรอ
แฟนคลับช่องเขา
แสดงว่าแม่งดูจริง
ทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็บอกไปแล้วว่ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง
ใช่
MB แล้วก็ช่อง chinnebell ด้วยนะครับผม
ครับฝากเพลงใหม่ผมด้วยนะฮะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแช่งเขาด้วยนะครับผม
เฮ้ยกดไลค์กดแชร์
อ๋อโอเคอ่ะ
ก็ฝากกดสับปะรดด้วยนะฮะ
ไลค์ Subscribe โอเคงั้นก็คลิปหน้านะครับว่าเราจะไปแข่งเกมกับใครจะไปท้าเจอใครนะครับก็อย่าลืมติดตามได้ที่ MB Official สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเจอกันครับขอบคุณมากขอบคุณมาก